บทสาธยายเรื่องมนาปสูตร คุณสมบัติแห่งบุรุษ หลักธรรมที่เสมอภาคในการครองเรือน ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สลายตนวรรค มาตุคามสังยุต ในย่อหน้าที่ สี่ร้อยหกสิบ ถึง สี่ร้อยหกสิบเอ็ด เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาจะขอน้อมนำเอามนาปสูตร เป็นพระสูตรที่สองแห่งเปยาละวรรค มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง คำว่ามนาปะในชื่อพระสูตรนี้ หมายถึงเป็นที่น่าพอใจ หรือเป็นที่ชอบใจ พระสูตรนี้เป็นเนื้อหาที่ต่อเนื่องจากอมนาปสูตรโดยตรง แต่เป็นการแสดงธรรมในมุมกลับกัน คือทรงแสดงถึงคุณสมบัติของบุรุษในมุมมองของสตรี ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงหลักความเสมอภาคและความสมดุลในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ณ ที่แห่งหนึ่ง พระผู้มีพระภาคได้ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุรุษผู้ประกอบด้วยองค์ห้าประการ ย่อมไม่เป็นที่ชอบใจของมาตุคามโดยส่วนเดียว องค์ห้าประการนั้นเป็นไฉน คือ รูปไม่สวย ไม่มีโภคสมบัติ ไม่มีมารยาท เกียจคร้าน และไม่มีบุตรให้แก่เขา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุรุษผู้ประกอบด้วยองค์ห้าประการเหล่านี้แล ย่อมไม่เป็นที่ชอบใจของมาตุคามโดยส่วนเดียว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุรุษผู้ประกอบด้วยองค์ห้าประการ ย่อมเป็นที่ชอบใจของมาตุคามโดยส่วนเดียว องค์ห้าประการนั้นเป็นไฉน คือมีรูปสวย มีโภคสมบัติ มีมารยาท ขยันไม่เกียจคร้าน และมีบุตรให้แก่เขา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุรุษผู้ประกอบด้วยองค์ห้าประการเหล่านี้แล ย่อมเป็นที่ชอบใจของมาตุคามโดยส่วนเดียว หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ หนึ่ง หลักแห่งความเสมอภาคในธรรมวินัย พระสูตรนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะเป็นการแสดงให้เห็นว่า หลักการในการครองเรือนที่พระพุทธองค์ทรงวางไว้นั้น มีความเป็นธรรมและเสมอภาคกันทั้งสองฝ่าย คุณสมบัติทั้งห้าประการที่ทรงแสดงไว้ในอมนาปสูตรสำหรับสตรีนั้น ได้ถูกนำมาใช้เป็นมาตรวัดสำหรับบุรุษด้วยเช่นกัน โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลง นี่คือการแสดงให้เห็นว่า พระพุทธศาสนาไม่ได้ให้ความสำคัญแก่เพศใดเพศหนึ่งมากกว่ากัน แต่ให้ความสำคัญกับคุณธรรม และคุณสมบัติที่แต่ละบุคคลพึงมี เพื่อที่จะทำให้ชีวิตคู่นั้นดำเนินไปได้อย่างราบรื่นและมีความสุข สอง องค์ประกอบห้าประการที่บุรุษพึงพิจารณา พระองค์ได้ทรงชี้ให้เห็นถึงคุณสมบัติทั้งฝ่ายเสื่อมและฝ่ายเจริญของบุรุษ เพื่อให้เป็นเครื่องเตือนใจสำหรับผู้ครองเรือน คุณสมบัติฝ่ายเสื่อม ข้อหนึ่ง รูปไม่สวย คือความบกพร่องทางรูปกายภายนอก ซึ่งย่อมเป็นปัจจัยแรกๆในการพิจารณาของฝ่ายหญิงเช่นกัน ข้อสอง ไม่มีโภคสมบัติสำหรับบุรุษผู้เป็นหัวหน้าครอบครัว ข้อนี้ยิ่งมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะหมายถึงความไม่สามารถในการจัดหาปัจจัยสี่มาเลี้ยงดูครอบครัวได้ ข้อสาม ไม่มีมารยาท คือการเป็นผู้ทุศีล ประพฤติตนไม่เหมาะสม ไม่ให้เกียรติคู่ครอง ไม่มีความซื่อสัตย์ ซึ่งเป็นบ่อเกิดแห่งความร้าวฉานในครอบครัว ข้อสี่ เกียจคร้าน คือความไม่ขยันหมั่นเพียรในการประกอบสัมมาอาชีวะ ซึ่งจะนำพาครอบครัวไปสู่ความยากลำบาก ข้อห้า ไม่ได้มีบุตรให้แก่เขา ในพระสูตรนี้ทรงใช้คำว่า ปจัญจสะนะลภติ ซึ่งหมายถึงการไม่มีบุตรให้แก่เขา ซึ่งเป็นหลักการเดียวกันที่ตรัสกับฝ่ายหญิง ในทางตรงกันข้าม บุรุษที่มีรูปสมบัติ มีทรัพย์สมบัติ มีศีลธรรมความประพฤติดี มีความขยันหมั่นเพียร และสามารถมีทายาทสืบสกุลได้ ย่อมเป็นที่รักที่พึงพอใจของสตรี และเป็นเสาหลักที่มั่นคงของครอบครัว ทั้งอมนาปสูตรและมนาปสูตรนี้ จึงเปรียบเสมือนกระจกสองบาน ที่พระพุทธองค์ทรงประทานให้แก่ฆราวาส บานหนึ่งสำหรับสตรีได้ส่องดูตนเอง และอีกบานหนึ่งสำหรับบุรุษได้ส่องดูตนเอง เพื่อให้แต่ละฝ่ายได้พิจารณาถึงข้อดีข้อเสียของตน และมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตนเองให้สมบูรณ์พร้อมด้วยคุณสมบัติอันดีงาม ชีวิตคู่ที่ประกอบด้วยบุคคลสองคนที่ต่างก็มุ่งมั่นพัฒนาตนเองเช่นนี้ ย่อมเป็นชีวิตคู่ที่มีความสุข ความเจริญ และเป็นพื้นฐานอันดีงามของสังคมสืบต่อไป ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร